เอาหดหยามันได้น่ะ มันจะมันบ่งามมันต้องเอาน้ำนั่นให้หด
อุ้ยรถแมคโคร
รถไฟวะ โอ้กำนันออกไมโครตัวนี้
หน้ากำนันไหม
นี่หน้าแม่ตาย ยกยกคอกเลยนี่ ยกคอก
เงื่อนลายล่ะเนาะ
เจ้ารถไถไหม อ๋ออย่าง
ก่อนบางคนมันซ่องไปเท่าไหร่วะ รถไทยแปด รถไทยเสียเวอร์
เก้าหมื่นกว่า
ไปนั่งขนาด
เฮ้ยผมแม่นแน่
นี่เด้
มันเก้าหมื่น
แมว
นี่เอ้ท่อถึงหน้าป่าในป่าใคร
ใจบ่ได้เนาะของเพิ่นไอ้ของหลวง
ก็ของเขามันอยากเอาออกมาอย่างไรไม่ได้แต่
นี่เลย มันน้อย
หัว
อันไหนของเงินไปไหน ทำไมที่เป็นหลักเงิน
เอ๊ะมันก็สูงจริง ต้นนี้ต้นแรกมันคือบ่มีเด้นี่
มันถึง แต่ก่อนมานี่มันทำนี่ทำแขนนี่ทำ
เออมันใหญ่ไว้ว่ะ
ป่า
นี่เด้ แดนมันนี่นี่นี่ล่มอยู่นี่ สูงตีนี่ใส่สิต่ำ เนี่ยแดนมันอยู่นี่ เนี่ยได้เสาที่ปักไว้ล่มหมด มันล่มอยู่แล้วแล้วถือขี้ดินทับ นี่แดนข้างหลัง
สูง
ข้างหลังไปพุ่น
อืม
สูงส่ำกับโพนสมัยตะกี้ <laughs> เบิ่งติล่ะเป็นหน้าผาเลยอะ
เป็นแอ่งลอยตรงนี้นะ
เป็นสระเลยแล้วเนี่ย นี่เฮ็ดไว้
เพิ่นว่า
เฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วมันจั่งอยู่ น้ำขังนี่แน่นเลยละ
นั่น อืม
มันไหลก็ให้มันไหลไปทางฝุ่นนี่ อย่าให้มันไหลลงมาทางนี้
เออ ไสสิน้อยบ่น้อยเด้นี่
หน่อย
พูดอ่ะ
บอกเลยนะนั่นนั่นเห็นไหมโดนน้ำเลยพอ
ตกได้ไหนนั่น
ตกเด้ไรอืมมันก็ยัง
กิ่งละกงละกงละกงไปพุ่นเลยเด้
<laughs> ตอนนั้นว่าอิจลาเพิ่นมาเบิ่งตอนนั้นไหนเพิ่นว่าอินไอ้นี่มันสิเพิ่นสิถมเพิ่มเด้
นี่ไง
อ่า
นี่ที่เพิ่น
อันนี้ตัดออก
เออ
มันอยู่ดิ
เพิ่นคือปลูกตอนนั้นในหลายไถมันของเพิ่นหมดนะ
อืม
ตอนแรกก็มองนี่เนี่ยเนาะนี่
เออ
นี่นี่คือ
นี่เนี่ยแถวนี่แหละ
อืม
ผมมันนี้บนนั้นก็ทันโบพุทธอันนั้นออกไปแต่คุณก็มันจะเป็น วันนี้ก็เป็นซะเลยเลย น้ำบ่ออก
แล้วเพิ่นว่าตัวใดของเจลา นั่น
โอ้ยด่างมืดแหละบ่มัน
หมดแล้วนั่นของผู้ใด
ในของ
ของเจ้าสัวน่ะ
บอน
อ๋อ ก็ซ้ำกันกับของเฮานะ
มันตื่นมืดแล้วได้นี่ฝุ่นพอฝุ่นเลย
นะอย่าไปนะ มันไหลเลย
น้ำ
ดินมันไหลอยู่
เจ้าสัวมันโถหมดแล้ว มันสิขายสิ
มันเด็กก็สิถูกเขาสื่อเลย
วันนี้ก็เจ้าสัวเป็นคนถม ขุดดินบนนั้น
เนาะ
เป็นสาวใหญ่เลย
ขี้ดิน ขี้ดินนี่หยังเนี่ยขี้ดิน
น่า
หน้าบ่
ดินดินดินหน้าตอนนั้นดินสา
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่เห็นวางตอนนั้นมัน บางทีกับบาทบอกว่าเพิ่นมาถมเก้าสิบรถมันหอนี้นี่
เออ
ที่เอามา
มันหอนี้
ที่เอามาอัดไว้อะนะ
แมนอยู่เสมอนี่นะได้เก้าสิบรถแล้วก็มันไปนี่เลย
เออ
เออ
แล้วมาบนนี้มันสิได้ลอยกว่าเที่ยวเองได้กับบาทถามเพิ่น
เออ
โอ้ยบ่ได้ดอกจังนะ
ก็มันมันหอนี่มันเก้าสิบเที่ยวนี่เก้าสิบเจ็ดเที่ยวบนนี้ก็เท่แล้วได้นี่ทางนี้
อืม <laughs>
เออ
นี่มันจะเป็นมาจังซี่นะมันจะอยู่ได้ประมาณลุงนั่น
อืม
นี่มาหอดนี่นะย่างมาอีก ย่างมานี่อีก
บ่ฮอดดอกลอย
เออนั่นละบนนั้นละนี่บนนี้บนนี้มันเท่แล้วได้เก้าสิบเจ็ดเที่ยวนะบนนี้ก็เท่ไปจังซี่แล้วยังอยู่แต่บนนี้นี่ละ
เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิว่ากบาดเรื่องมากเพราะว่าบ่ได้เรื่องมากดอก
ได้กินได้กินเจี๊ยบย่อง
นี่ก็บ้ากันแล้ว กับผู้ใหญ่ยอง
อืม
คนมันมาทม
เป็นไง
เจจิม
เลิกละ
หยังวะ เลิก ง่ายแท้
ทางนี้มันแต่บ่ได้ถมหลายเพราะควรป่าก็เบิ่งเดียวน่ะ ดินป่าน่ะเสมอเก่ากับตอนนั้นอยู่แล้ว มันเสมอกันกับของเจนี่อยู่แล้ว
เอออันนั้นเก่ามันเสมอกับตัวนั้นเนี่ย
ตอนนี้มันขึ้นมาหน่อยเดียวเองในป่านี่
มองนี้มันขึ้นมาหน่อยนี่มันต้องเพิ่มอีกสัก
เออ ไม่เห็นโต้โต้ที่กระบาดถม
เออ
อืม
ถมอยู่หน้าน่ะ
บ่คันมองพูนน่ะมันได้หลายอยู่แต่ว่ามองนี้น่ะคือว่า มันบ่อันนั้นเลย
ก็เบิ่งก็ยังว่าให้สังเกตเบิ่งดิน
เออสิอาศัยให้น้ำมันไหลออกมาพี่แหละ
อยู่หน้าน่ะหกสิบรถเองเด้น่ะ มุงถมไว้
โอ้หกสิบหกสิบรถก็ได้หลายเด้อเนาะ
นาย โอ้โหนั้นมันลึก
เออ
เข้ามาข้างใน ดึงข้างใน น่าเห็นบอลวดนะ
มันเกาะลวดหนามเด้นั่น
จานย่อยสิ วางคนศพเป็นถมตอนไหน
ในมองนี่อยากสิเป็น ในที่ดินบ่หลายปานใด ทางนาน
โอ้ยข้างหน้ามันแน่นอยู่แล้ว
ถ้าคนมาเหยียบมันก็อื้อ
ก็มากับเพิ่นที่มาเห็นไหม
ไป <laughs>
บ่เห็นทางเลย
ระวังลวดหนามเด้อน่ะ
อาจารย์เชิญตั้ง
ไม่ค่อยมีได้จังได
ตอนนั้นมันก็ทำมัน มันเทตอนไหน ตอนนั้นมันดันออกมาแต่คุณผมได้ไปดันไปไว้คุณ
เนี่ยลวดหนาม ต้นใหญ่ไวอีหลีว่ะ